อ่าพี่น้องอ่อมกบบัดนี้ ของมาอยู่บ้าน นอกเขาแล้วก็ต้อง ปรับตัวเขาตามสภาพพี่น้องมื้อนี้สิอ่อมกบพี่น้อง อ่อมกบใส่บักบวบ เรื่องได้พี่น้องบักบวบ ผักซีครับผักซีลาว โอ้โหนะ ผักซียางงามเลยครับ และแดงกับปลูกครับพี่น้อง นี่ครับกบนี่ครับ นี่สูตรเด็ดครับเดี๋ยวใส่ข้าวเบียร์พี่น้อง ข้าวเบียร์ปิ้งเนี่ย ข้าวเบียร์มันสิมีสองอย่าง ข้าวเบียร์มาแล้วก็ตำ อันนี้ที่เอาเข้ามาย่างให้มันหอมๆแล้วก็ติดตำ คั่วพริกก่อนพี่น้อง คั่วพริกแล้วก็สิเอาเนื้อลงโอ้เนื้อกบพี่น้อง ไปหามาใหม่ๆเลยครับ เริ่มหอมแล้วพี่น้องเริ่มหอมแล้ว ขัวนี่จักหน่อยให้มันหอมกันครับแล้วก็เอาเนื้อลง เอาลงได้แล้วทีนี้ ใส่บักบวบแล้วพี่น้องใส่บักบวบแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวผักซีครับพี่น้องนี่
เออแต่ทางกรมปล่อยแม่นว่าเต้นออกมาเลย
นี่ครับผักซี ครัวแบบบ้านๆนะพี่น้องเด้อ โอ้เสียงลูกชายก็เล่นกีตาร์ครับพี่น้อง เขาก็ใส่ข้าวเบียร์กี้แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วพี่น้อง โอ้โหอ่อมครับอ่อมกบใส่บักบวบ ใส่ผักชี สุกแล้วพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกับอ่อมกบร่วมกันนะวันนี้พี่น้อง น่ากินมากครับพี่น้อง
เนี่ยนี่จานไผ่นี่
ลึกลับนะแม่เนาะสิมาให้ไผ
จานไอ้หนุ่มหน่อยนี่
ง่ายๆว่า
ไปพี่น้องกินข้าวนำกันวันนี้พี่น้อง กินแบบครอบครัวครับ อบอุ่นมากเลยครับมื้อนี้ข้าวแลงมื้อแรกครับพี่น้อง ท้องมาฮอดบ้านแล้วบ้านนี้อยู่อยู่บ้านอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ลูกชายน้อยหันหลังให้พี่น้อง
ตายหน่อยมันคาคอเลยทุกกลาง
เอาไหม
อ่ากินข้าวกับอ่อมกบนำกันพี่น้อง
ไปเลยตัวนึงน่ะ ยกไปเลยนั่น
โอ้
ลูกลูกเต่า ไม่สาบไม่สาบ
ที่ฟังกลางนะลูก
อีอี
แมงแม่ นี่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 ที่ตะกร้า
โอ้ปุ่นมันยังนางยางเก็บว่ะ แต่มึงว่าพริกแกงไม่ได้หน่อย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บ
หลานยกไปแล้วก็ลูกตัวนึง
ประทูได้ไปร้อยนะ
ปทูไปเรากับเขามั่ง
อ่า
มาให้ได้เนี่ย
นั่นแหละจัดไปลูก
กลางไม่ได้เรา
มันไม่เดียว
จัดไปจัดไป
มาละ
กลางติดค่อยเลย
ผมอย่างไร วนหมูพริกกันทั้งวันเนาะ
อืมจัดไปลูก
นี่แหละเอาไปว่างนะถูกแล้ว
อ่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันโอ้โหแซ่บแซ่บพี่น้อง
โอ้ผู้เดียวนะ
เดี๋ยวอีหลีล่ะ
ทำเขาแซ่บว่ะ
ขนาดเฮ็ดเป็นอยู่อำผม
บอกน้องสอนมาหัน มันสอนสอนแต่จำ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  หัวก้อนนะ
อื่นจะไปตั้งหัวหัง
เจ้าบอกว่าคิดเจ้าว่า ว่าคนละที่สามที่สี่มือแล้วสิไป
ยำคือยังวะ
อืม บอกกันด้วยแซ่บตั้งดากับนี้พี่น้องแซ่บ
ยำยังวะ
ปิดปลากระป๋องลาวะเนี่ย อ๋อ รักลาดกัน
อืม
เอาน้ำลายมา
ตัวนึงไปเลย
โอ้
รักใส่ตัวนึงนั่น
เอาเลยหลานนี้ปลาทูนี่
ร้องหย่อยใจโทรศัพท์
สลิดสลิดสลิด
นี่ใช่จู่
ที่ชูเข้าไปใส่
เริ่มจะใกล้ถึงมันเนี่ยอ้อยไป
ใส่มะกรูดในแดงแซ่บ ซาซื้อแล้วเท่าไหร่
เบิ่งกันแม่แม่เฮ็ดกระปุกเลี้ยงใส่ลายเลยเอาเขียนไว้ให้พร้อมเรียบร้อย
หาปลาแดกว่าเจอ
เราจะไปอ่านผิดเด้อเกลือ น้ำตาลนึงให้ดีล่ะ
นั่นใส่ ปลาแดก
เป็ดอีหยังเนาะ
กินเนี่ย
ไม่มันใส่สูตรด้วยเหรอ
คนละนะ
อ๋อ
อืม
อันหลังถูกต้อง
หอมแมงดาเลยเราใส่แมงดาพร้อมแซ่บ
เหลืออ้อยสามตัว ไอ้ตะเกียวสองตัว
เอา
โอ้แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ ยายแดงว่าท่านลุกเลยครับอิ่มแซ่บซั่นแล้ว ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้กันครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็รอติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย ยายแดงสิพาเขาให้เขาสวนละบัดนี้ สวัสดีครับ